สวัสดีค่ะ พบกับวิวนะคะ I See Unseen วิวจะพาเพื่อนๆไปพบกับสถานที่ Unseen ที่ต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไป Unseen กัน เดี๋ยวเราจะไปรับรถกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ารถของวิวจะเป็นรถแบบไหนนะคะ ที่ว่าจะพาเพื่อนๆไป unseen ด้วยกัน และอย่าลืมตามรอย unseen ของเรานะคะ เป็นสถานที่ที่เพื่อนๆยังไม่เคยพบ และยังไม่เคยเห็นแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับรถด้วยกันค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้วิวก็รับรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดหมายแรกที่เราจะมาเที่ยว unseen กันก็คือ วัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์นะจ๊ะ หรือว่าวัดน้อยของเรานั่นเอง ภาษาเหนือนะคะเขาจะเรียกว่าวัดน้อย วันนี้ที่เราจะมาเที่ยวก็จะเป็น EP แรกของเราก็มาเสริมสิริมงคลกันด้วยการมาวัดก่อนนะคะ มาทำบุญไหว้พระก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวข้างในค่ะว่าข้างในวัดน้อยของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจ มาเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงตำหนักเจ้าแม่จามเทวีนะคะ ของวัดทิพย์อักษรอมรอินทร์แล้วก็เดี๋ยวนะคะวิวจะพาทุกคนนะคะ ไปสักการะเจ้าแม่สำหรับ EP แรกของเรานะคะ ก็จะเป็น EP ที่เสริมสิริมงคลก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือเดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าแม่กันนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่าเจ้าแม่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ วันนี้เราไปขอพรเจ้าแม่ก่อนนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆ สักการะถวายเจ้าแม่จามเทวีนะคะ ที่วัดทิพย์อักษรอมรอินทร์นะคะ ก็วันนี้วิวพามา unseen ที่แรกนะคะ ซึ่ง EP แรกของเรานี้ก็จะมาสร้างสิริมงคลให้กับการทำรายการของเรานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราพามาสักการะบูชาเจ้าแม่จามเทวีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ วิหารเก่าที่เป็นโบราณสถานที่หลงเหลืออยู่นะคะ ในปัจจุบันนี้ ค่ะ แล้วก็นี่เป็นพระธาตุริมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศริมน้ำค่ะ และก็นี่เป็นบรรยากาศริมฝั่งน้ำนะคะ ของวัดทิพย์อักษรอมรอินทร์นะคะ